จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเกตูพารวยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เกตูได้เดินทางมาวัดท่าสะแบงเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางมาวัดท่าสะแบงเพื่อว่าจะมานำของดีวัตถุมงคลของอาจารย์ต้อมไปฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง FC หลายๆ ท่านก็ได้ขอมาเนาะค่ะพี่น้องคะ ได้ขอมาอยากได้วัตถุมงคลว่าซั่นว่า อยากได้วัตถุมงคลจากอาจารย์ว่าซั่น เจตูก็เลยได้เดินทางมา เทิงสิเดินทางกลับกาฬสินธุ์มื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าก็ต้องมาทำธุระให้พี่น้องก่อนเนาะค่ะเนาะ หรือว่าท่านไหนที่อยากจะติดตามแนวทางของทางเกตูเข้ามาวัดท่าสะแบงพี่น้อง แล้วเบิ่งหลวงปู่พี่น้อง หลวงปู่นี่นะ งามงามพี่น้อง โอ้ย สะออนเด้เนาะ เบิ่งแหน่ หลวงปู่พี่น้อง เขาเจ้าคือสิแม่นเขาเจ้าสร้างมาถวายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ลูบตีนหน่อยๆ ก็เอาดอกปู่เอ้ย ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงแหน่เด้อปู่เอ้ย ลูบฝ่าตีนนี่ก็เอาดอกปู่ สะออนพี่น้อง สะออนแล้วเบิ่งแหน่ ปาดปาดปาดพี่น้อง สะออนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแต่โปรตีนเพิ่นก็บักใหญ่หนึ่ง โอ้ ปู่เอ้ย ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อปู่ ปักรักษาลูกหลาน เพิ่นยังบ่ทันได้บูชา เพิ่นสิอันพุทธาภิเษก หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังประมาณวันที่ 19 นี่แหละวะพี่น้อง เพราะว่าได้ยินเพิ่นนั่นว่าจะมีงานเนาะค่ะเนาะ มีงานใหญ่ค่ะพี่น้อง มีงานใหญ่วันที่ 19 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่น้อง โอ้ย สะออนเนาะพ่อเอ้ย ปู่เอ้ย ปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานครอบครัวของลูก พ่อแม่ลูก หรือว่า FC สู่ผู้สู่คนนะเด้อพ่อเด้อ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดดีพี่น้อง เพิ่นว่านะคะเนาะ สำหรับวัดท่าสะแบงมีหลายๆ อย่างให้เบิ่งพี่น้อง ทางอันช่วงนี้เพิ่นกำลังสร้างพระอัน พระยืนไหมจ้ะ สูง 13 เมตรค่ะ ตอนนี้เฮาก็ได้มาเฮ็ดบุญร่วมเพิ่นแล้ว อันบัดนี้เป็นองค์ปู่พญานาคค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นองค์ย่าค่ะ องค์ย่า เดี๋ยวเจตูพาย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อย่างเบิ่งจักวางจักคราว นี่สิได้เดินทางกลับต่อค่ะพี่น้อง เดินทางกลับ แต่ว่าก็มาธุระให้พี่น้องก่อน คือว่ามาปรึกษาเรื่องวัตถุมงคลกับทางพระอาจารย์ เพิ่นอยากจะได้ไปปล่อยไหมค่ะพี่น้อง ไปปล่อยให้พี่น้อง FC เพราะว่าพี่น้องต้องการมาหลาย พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำอยู่วัดท่าสะแบงนี่นี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง พุ่นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำขึ้นคักพี่น้อง ท่วมเมิด เดี๋ยว ป๊าดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำขึ้น จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนั้นเป็นองค์ปู่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ล้านแตกก็คือองค์ปู่องค์ย่าสององค์นี่แหละพี่น้องค่ะ องค์ปู่องค์ย่าสององค์นี่ล่ะ นี่ เดี๋ยวเจ๊ตู่สิพาไปเบิ่งเลขธูปเด้อพี่น้องเด้อ ไปดูเลขธูปขององค์ย่าก่อน องค์ย่าเด้อนี่พี่น้อง องค์ย่าเด้อนี่เด้อ จ้ะ พี่น้องเบิ่งเลขธูปองค์ย่าก่อนเนาะค่ะเนาะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ย่าศรีปทุมมา นาคเทวีค่ะพี่น้อง แม่ย่าศรีปทุมมานาคเทวีนี่ เลขธูปเด้อพี่น้องเด้อ เลขธูปค่ะพี่น้อง นี่คือเลขธูปใช่ละ นี่ดิ นี่คือเลขธูปเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อิหยังล่ะ เจ๊ตู่เห็นเป็น 423 เด้อพี่น้องเด้อ 423 แต่ไม่รู้ว่า FC จะเห็นเป็นตัวไหนเนาะค่ะเนาะ เจ๊ตู่เห็นเป็น 423 ค่ะพี่น้อง 423 ค่ะ นี่ค่ะ 423 ค่ะพี่น้อง สำหรับองค์ย่าเนาะค่ะเนาะ องค์ย่าศรีปทุมมา นาคเทวี วัดท่าสะแบงเนาะค่ะพี่น้อง องค์ย่าค่ะพี่น้อง ทางขึ้นมาจะเป็นแม่น้ำค่ะพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยว องค์ย่านี่คือเพิ่นจะให้โชค งวดที่เจ๊ตู่มางวดแรก งวดแรกเพิ่นให้ 19 แตกพี่น้อง 19 แตกค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้ามานั่งชมน้ำเป็นพระ ทางพู้นก็จะเป็น อุ้ย ขึ้นมาสูงคักพี่น้องเด้อเบิ่งนะ อันนี้จะเป็นทางองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นขึ้นมา เพราะว่าจะมีเจ้าภาพเด้ค่ะ องค์ปู่องค์ย่านี่ เพราะว่าเพิ่นจะมีเจ้าภาพฝันว่าเห็นพญานาคอยู่ตรงนี้ แล้วก็หันหน้าลงไปทางนี้ เพิ่นมาเห็นพอดี เพิ่นก็เลยนั่นไหมค่ะ นี่ค่ะ นี่คือองค์ย่าเนาะค่ะพี่น้อง เลขอยู่ที่องค์ย่าก็คือ 473 เด้อค่ะเด้อพี่น้อง 473 คันพี่น้องมักนำกะจัด ขัดกะผ่านเนาะจ้ะเนาะ ตัวเลขแนวทางสุดตัว เป็นเพียงแนวทางพี่น้องนะจ้ะ เป็นแค่แนวทาง พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เพราะว่าล้านแตกมาหลายแล้วพี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นจะได้ตลอด ลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นจะได้ตลอด จะบอกเลยว่า องค์ปู่องค์ย่าอยู่นี่นี่คือเขาเจ้าศรัทธา ศรัทธาหมดทั้งพระอาจารย์ต้อมล่ะพี่น้อง พระอาจารย์ต้อมจะเป็นพระที่แบบว่าพระเกจิที่อายุน้อยที่สุดนะ อีกท่านหนึ่ง แล้วก็บ่มีเลยล่ะเรื่องที่ว่าจะมีแบบแป้วมีแมงอีหยัง ผู้ใดก็สรรเสริญ เพราะว่าหนึ่ง ท่านเป็นพระที่เมตตาค่ะพี่น้อง เป็นพระที่เมตตาหนึ่ง กะแบบว่าพระที่เมตตาแบบใด คือความสงสารของนั่น คือวัตถุมงคลของเพิ่นนี่ ถ้าเพิ่นเป็นงานยามใดนี่ เพิ่นสิได้มาเอา เขาเจ้าพากันมาทำบุญนี่เป็นแสนเป็นแสนคนนี่ คือความหมายนี่คือว่าอยากได้วัตถุมงคลเพิ่นไปพี่น้อง บางคนได้ไปแล้วก็เอาไปถือ บางคนได้ไปแล้วก็เอาไปปล่อยจั่งซี้แหมค่ะ แต่สำหรับเจ๊ตู่ได้ไปแล้วนี่บ่มีปล่อยพี่น้อง ของเจ๊ตู่เองน่ะ คือเจ๊ตู่อยากเก็บอย่างเดียว นอกจากเขาเจ้าแบบจั่งใดล่ะ คือเจ๊ตู่บอกเลยว่า กว่าจะได้มาน่ะพี่น้อง เพราะว่ากว่าจะได้มากับท่านมา เพราะว่าบ่แม่นสิ่งที่ง่าย ถ้าจะมาเรียงคิวเข้าคิวอยู่นี่คือบ่ได้ง่ายค่ะพี่น้อง ดูดีๆค่ะ เจ๊ตู่เห็นเป็น 423 หรือว่าถ้านับขึ้นก็จะเป็น 324 เด้อพี่น้องเด้อ 324 เนาะค่ะเนาะ จ้ะ สาธุเด้อค่ะเด้อ องค์ย่าเอ้ย ขอให้ลูกให้หลานโชคโชคหมานๆ ร่ำๆ รวยๆ จากทางวัดท่าสะแบงเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีค่ะ องค์ย่าอยู่วัดท่าสะแบงเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ เพิ่นกะ เจ๊ตู่ก็อยากให้พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คน ได้โชคได้หมาน ได้ลาภ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆโลด คือว่าเจ๊ตู่ก็อยากจะให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนถูกหวยรวยเบอร์นะ อยากได้ให้ได้รางวัลที่ 1 แล้วก็วันที่ 19 มาเฮกันต่ำๆอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอา รวยๆ สู่ผู้สู่คนจ้า อันนี้จะเป็นจากทางองค์ย่านะคะ แม่ย่าศรีปทุมมา นาคาเทวีเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะ อันนี้คือองค์ย่าเด้อพี่น้องเด้อ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ 324 ค่ะ สำหรับตัวเลขธูปของแม่ย่าศรีปทุมมานะจ๊ะ รวยๆ จ้าพี่น้อง